สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ โชว์รูมของเรานะครับก็ ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับ ถ้ามาจากสระบุรี ก่อนจะวิ่งเข้าถึงในตัวเมืองโคราชนะครับ ก็จะอยู่ซ้ายมือริมถนนมิตรภาพเส้นใหญ่เลยนะครับ อยู่ถึงก่อนถึงที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าบายพาส วิ่งไปทางขอนแก่นนะครับ หาง่ายครับ พิกัดอยู่ตรงข้ามกับสำเพ็งโคราช หรือตรงข้ามเยื้องกับตลาดกลางคืนที่เรียกว่าตลาดเซฟวัน นะครับผม วันนี้นะครับ ที่อยู่ข้างหลังนัดนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ ว่าเป็นรถ 10 ล้อรุ่นไหนอะไรยังไง ดู background คร่าวๆ น่าจะเป็น 12 ล้อทำไมบอกว่า 10 ล้อ เดี๋ยวจะมาเฉลยแล้วก็ พูดให้ฟังกันครับ ว่ามันคือ 10 ล้อหรือ 12 ล้อกันแน่ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับแล้วก็ที่ผมได้พูดเปิดหัวไว้สักครู่นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตกลงพูดผิดพูดถูกหรืออะไรยังไง เดี๋ยว 10 ล้อ เดี๋ยว 12 ล้อนะครับ เริ่ม แรกเรามาดูกันเลยนะครับ รถ Isuzu ของเราก็ดูง่ายครับว่ารถรุ่นไหนเป็นลักษณะรถ แบบไหน 6 ล้อหรือ 10 ล้อหรือ 12 ล้อนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ดูได้จากสติกเกอร์เราก็รู้แล้วนะฮะ FVM คือ 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ จะมีเฟืองท้าย ลูกเดียวนะครับ อยู่ที่เพลาท้าย คู่หน้านะฮะ เป็นรุ่นที่เครื่องยนต์ มีแรงม้า 300 แรงม้านะครับ เป็นรถ 10 ล้อนะครับ แต่จากคลิปนี่นะฮะมันติดเสานิดนึงนะฮะขออภัย นะฮะจอดอยู่ริมเสาหน่อย แต่จากคลิปทำไม มันกลายเป็นรถ 12 ล้อได้นะครับ ก็คือคันนี้ได้มีการ เพิ่มเพลาคู่หน้านะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย จากอู่นะครับ คันนี้ก็จะต่อจาก อู่พันธมิตรของเรานะครับ อำพันธ์การช่างที่อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เขาได้จัดแจงเอารถ 10 ล้อเดิมโรงงานนะครับ มาเพิ่มคานหน้า 1 คาน นะครับ กลายเป็นรถ 12 ล้อนะครับ จากพิกัดน้ำหนัก ที่ขึ้นช่างนะฮะเหมือนนักมวยเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ10 ล้อนะครับบรรทุกสินค้า น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งสิ้น ได้ 25 ตันนะครับ เอามาใส่คานหน้าเพิ่มให้กลายเป็น 12 ล้อน้ำหนักบรรทุกก็เพิ่มขึ้นอีก 5 ตันนะครับรวมเป็น 30 ตันนะครับ ลูกค้าก็จะบรรทุก สินค้าได้เพิ่มขึ้น นะครับอีกราวๆประมาณ 4 ตันนะครับเพราะว่าหักน้ำหนักของคานหน้าที่เพิ่มเข้ามาอยู่ประมาณ 1 ตันนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นรถ 10 ล้อที่มี ช่วงความยาวในการต่อตัวถัง นะฮะหรือว่าระยะ CE หลังหัวเก๋งถึงปลายชัสซีอยู่ที่ 7.7 เมตรนะครับ นะ คันนี้ต่อมาเป็นกระบะคอกสูง นะครับ ไม่ดำนะครับไม่ดำคือ ไม่สามารถยกดำได้นะฮะ ก็ความสูงของ กระบะตั้งแต่พื้นกระบะจนถึงด้านบนอยู่ที่ประมาณ2.20 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการ วิ่งหลังถนนทั่วไปนะครับ300แรงม้าก็จะ เหมาะในการเรื่องของการทำเที่ยวทำเวลาได้ดีนะครับ แล้วก็กำลังแรงบิดจะมากกว่ารุ่น240แรงม้านะครับ ตัวนี้เกียร์ของเขาจะใช้เป็น เกียร์ยี่ห้ออีตันนะครับ สัญชาติอังกฤษนะครับก็จะเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ มีเกียร์ต่ำพิเศษแล้วก็เกียร์1ถึงเกียร์8ก็จึงนับเป็น9เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ การเข้าเกียร์ก็เข้าง่ายครับแบ่งเป็นห้องเกียร์ต่ำและห้องเกียร์สูงนะครับ ใช้ การเปลี่ยนห้องเกียร์โดยการตบไปด้านซ้ายหรือตบไปด้านขวานะครับเปลี่ยนจากห้องเกียร์ต่ำเป็นเกียร์สูง ด้วยวิธีการนี้นะครับ ถ้าบรรทุกแล้ว ใช้10ล้อ ซึ่งทำให้น้ำหนักรวม25ตันไม่เพียงพอ ก็สามารถที่จะ เพิ่มคานหน้านะครับทำให้กลายเป็นรถ12ล้อนะครับแล้วก็ พิกัดบรรทุกได้มากขึ้นจาก25ตันเป็น30ตันนะครับก็สามารถเพิ่มความคุ้มค่าในการขนส่งสินค้าไปในเที่ยวเดียวได้นะครับ สำหรับรถ10ล้อเพลาเดียวซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นรถ12ล้อเพลาเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ แอบเห็นมีการแต่งท่อไอเสียด้วยนะครับ นี่ ต้องแอบเห็นนะไม่เห็นโจ่งแจ้งเนาะ ก็ต่อท่อเป็นท่อเลสนะครับนี่ <laughs> แอบสวยใสนิดนึงนะครับนี่ปลายท่อแบบไทเทเนียม <laughs> โอ้โห นะครับ มีการย้ายถังลมจากจุดเดิมมาไว้ที่จุดใหม่นะครับที่ไว้แบตเตอรี่ก็ต้องย้ายนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่หลังหัวเก๋งในการ เพิ่มคานหน้าเข้าไป คันนี้เพิ่มคานหน้าแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ ต้องมุดดูนิดนึง นะครับอันนี้คานหน้าที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่เลยจะเป็นคานแข็งเนาะ แล้วก็จะมี โช้คอัพครับ โช้คอัพนะครับแล้วก็มีระบบ แหนบนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้ทำเป็นระบบถุงลมยกได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะ ล้อก็จะวิ่ง สัมผัสพื้นตลอดเวลา นะครับไม่สามารถยกล้อขึ้นลงได้นะครับ ล้อปกติที่เป็นรถ10ล้อนะครับ นะเพลาก็จะเป็นน็อตล้อ10ตัวนะครับ แล้วก็ให้ยาง Bridgestone R157 มา ส่วนคันหน้าที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เป็นน็อตล้อ10ตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่ยางรุ่นเดียวกัน นะฮะ ก็คือ Bridgestone R157 นะครับ แบบเดียวกันกับ ที่มากับรถจากโรงงานนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่ใช้งานในลักษณะ ที่ต้องขนส่งสินค้า ภายใต้พิกัดรถ รวม สินค้าที่ อยู่ในพิกัด ไม่เกิน30ตันนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับปรึกษาพูดคุย นะครับสอบถามรายละเอียดราคาเงื่อนไขต่างๆได้ที่ นัดนะครับที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย เบอร์โทร 0895220077 นะครับ ในเรื่องรายละเอียดการตกแต่ง นะครับ จะแลบลายจะใส่หมวกใส่สเกิร์ต จะแต่งหน้า โครเมียมให้วาววาว หรือว่าล้อชุบโครเมียม ให้สวยใสก็ ทำได้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนเพียงแต่คุยกัน นะครับ จะเสนอรายละเอียดให้นะครับก็ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจองรถ ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น การ ส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับเข้าไปเซ็นสัญญา ถึงบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ ดูแลระหว่างการต่อรถ ขั้นตอนต่างๆให้ นะครับ โดยตลอดนะครับแล้วก็ นำรถไปส่งมอบให้ ถึงบ้านของลูกค้านะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ